สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เอกนัทสตูดิโออีกแล้วนะครับคราวนี้เราก็มาถึงไพ่ใบ ลำดับที่ 5 ของไพ่ธาตุลม ที่เป็นไพ่ดาบครับไพ่ดาบก็คือไพ่ธาตุลมไพ่ Five of Swords นะครับก็คือไพ่5ดาบนั่นเองไพ่5ดาบเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดแล้วก็คือไพ่แต่ละ สำรับนะครับก็จะมีความหมายแตกต่างกันมีทั้งบางสำรับเนี่ยอันดับ 1 2 3 4สำหรับไพ่5ดาบนะครับเป็นไพ่ที่สื่อสารในเรื่องของการที่ว่าเป็นการที่เจอคนไม่ดีเจอคนไม่สัตย์ซื่อเจอคนที่มีแผนการอะไรบางอย่างนะครับกับเราอย่างที่ผมพูดว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเราเจอเราไปอ่านไพ่ให้คนอื่นนะครับถ้าเราเจออย่าง5ดาบอย่างที่ผมเคยเกริ่นเนี่ยเจอ5ดาบ7ดาบอย่างเงี้ยเราก็รู้เลยว่าคนนี้บางครั้งเนี่ยอาจจะเข้ามาลองของเราหรือว่ามาลองความรู้เราหรือว่าอาจจะไม่ค่อยเชื่อถือเราก็ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูจากไพ่ประกอบใบอื่นนะครับ ไพ่5ดาบครับถ้าในสำรับเนี่ยไพ่ชุดเล็กครับเบอร์5เนี่ยต้องบอกเลยว่าจำง่ายๆเลยไพ่ใบที่5ของ ไพ่ชุดเล็กไม่ว่าจะเป็นไพ่ดาบนะครับที่เราเห็นเนี่ยหรือว่าไพ่ไม้เท้าไพ่ถ้วยแล้วก็ไพ่เหรียญครับ ในความหมายเลข5ของไพ่ชุดเล็กครับไม่มีความหมายที่ดี <laughs> ต้องบอกว่าอย่างนี้เป็นความหมายที่ออกไปในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดังนั้นไพ่5ดาบเหมือนกันครับไพ่5ดาบก็คือในเรื่องของการที่เราจะมีอุปสรรคเข้ามา หรือว่าถามว่าคนที่ร่วมหุ้นกับเราเนี่ยเป็นคนที่น่าเชื่อถือได้ไหม หรือว่าเป็นคนที่เข้ามาในชีวิตเราหรือว่าชวนเราทำนู่นทำนี่นะครับถ้า5ดาบออกมาเนี่ยให้สันนิษฐานเลยนะครับคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ดีแน่นอนเป็นคนคนที่มาเอาเปรียบเราหรือว่ามาต้องการเอาผลประโยชน์อะไรกับเราสักสิ่งสักอย่างนะครับหรือว่าบางครั้งอาจจะพูดออกมาดีหรือว่าออกมาในทำนองที่ดีแต่ว่าพอถึงเวลาเนี่ยพูดอีกอย่างทำอีกอย่างดูจากหน้าไพ่ครับเราก็จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยถือดาบ ทั้งสองมือเลยนะครับแล้วก็ทำหน้าค่อนข้างที่จะกลุ้มกิ่มนิดหนึ่งนะแต่ว่าหน้าตาก็ดูแล้วเป็นคนที่หน้าตาค่อนข้างดีแต่ว่าถือดาบสองข้างยังไม่พอนะฮะยังเหน็บดาบอีกสอง ยังมีดาบเหน็บเอวหนึ่งอันแล้วก็มีดาบปักไว้บนพื้นนะครับมีทั้งหมดอยู่5ดาบ เราสังเกตว่าหน้าตาของเขาครับค่อนข้างที่ดูเหมือนจะดีแต่ว่าออกแนวแบดบอย ที่ใต้เท้าของเขาครับก็จะมีงู งูในความหมายนะครับก็คือในเรื่องของถ้าใครจำในเรื่องที่เกี่ยวกับตำนานของคัมภีร์ไบเบิลนะฮะหรือว่าตำนานของชาวคริสต์เนี่ยเราก็จะรู้ว่างูเนี่ย เป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของซาตานเป็นสัญลักษณ์ของการล่อลวงเป็นสัญลักษณ์ของ ความที่ไม่ดี เพราะว่าในไพ่นะครับบางอย่างเนี่ยผมก็จะดึงความหมายที่มันเป็นความหมายสากลนะครับเข้ามาในไพ่เพื่อว่าให้คนดูง่ายๆดังนั้นในเรื่องของงูครับงูก็เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการหลอกลวงการปลิ้นปล้อน เป็น เหมือนในสุภาษิตของไทยเนี่ยเหมือนคนที่เลี้ยงงูเห่าเห็นไหมครับงูเห่าเขาก็เลี้ยงไม่เชื่องเหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันครับไพ่ใบที่5ครับ5ดาบมันก็จะสื่อให้เห็นว่าเป็นการโกหกหลอกลวงผู้ชายคนนี้ครับดูแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยน่าคบเท่าไหร่แล้วก็ดูผู้หญิง ที่อยู่ด้านล่างเขานะครับที่ใส่เสื้อสีชมพูสีชมพูครับเป็นสีที่บ่งบอกถึงความสดใสของความบริสุทธิ์ดังนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าบางคนเนี่ยมาเจอคนที่โกหกหลอกลวงบางครั้งก็อาจจะหลงคารมหรือว่าอาจจะไม่ทันก็ได้ดังนั้นเมื่อเราเจอสถานการณ์ใน5ดาบครับให้ระวังกับคนที่เข้ามาในชีวิตเราให้ระวังในสถานการณ์รอบตัวหรือว่าโอกาสอะไรที่มันเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนนะครับมองโลกในแง่ร้ายแต่บางครั้งเนี่ยการที่เราเฝ้าระมัดระวังหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตครับรอบคอบกับมันเนี่ยมันก็จะทำให้ปัญหาที่เข้ามาเนี่ยมันน้อยลง หรือว่าความเสี่ยงในการที่จะเกิดในเรื่องที่มันจะเสียหายกับเรามันก็น้อยลงด้วยถ้าเป็นไปได้ครับให้เหมือนผู้หญิงสีส้มนะครับก็คือหลีกหนีหนีหน้าไปเลยวิ่งหนีไปเลยนะครับเพ่นไปเลยอารมณ์อย่างเงี้ยนะครับถ้าเราเกิดว่ามันมีอะไรทะแม่งทะแม่งหรือว่า เราใช้ความรู้สึกแล้วว่าเราไปหาข้อมูลมาถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นอ่ะมันดูแล้วไม่ work นะไม่ว่าจะเป็นโอกาสหรือว่าคนที่มานำเสนอหรือว่าคนที่มาชวนทำธุรกิจหรือว่าคนที่อยู่รอบข้างเรา หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับที่มันเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์5ดาบครับให้เราหลีกลี้หนีหน้าไปให้เราหนีไปในเรื่องของ5ดาบครับถ้าถามในเรื่องของ การงานก็คือบางครั้งเนี่ยก็จะเจอการที่ว่างานมันไม่ราบรื่นนะหรือว่าถ้ามีลูกค้าเข้ามาเนี่ยก็แสดงว่าลูกค้าคนเนี่ยก็ต้องให้ระวังนิดหนึ่งทำอะไรก็ต้องมีหลักฐานทำอะไรก็ต้องมี สัญญาเพราะว่ามันก็เวลาถ้าเกิดมีปัญหาตามหลังมาเนี่ยมันก็จะช่วยได้หรือว่าถ้าเรื่องการเงินก็หมายถึงการเงินขาดมือครับถ้าเป็นในเรื่องของ สุขภาพนะครับอาจจะเป็นเรื่องของความเครียดนะครับแล้วก็อันที่สำคัญนะครับให้ระวังโรคไมเกรนของ5ดาบเนี่ยอาการเนี่ยจะหนักกว่า4ดาบนะส่วนถ้าเป็นอาชีพนะถ้าเป็นอาชีพเนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยสุจริตเท่าไหร่ดังนั้นก็ให้ระวังนะครับเพราะว่าบางครั้งอาชีพที่มันไม่สุจริตเนี่ยบางครั้งมันให้ผลตอบแทนในระยะสั้นแต่ว่าในระยะยาวนะครับมันอาจจะเสียชื่อเสียงมันอาจจะทำให้เราเสียหายหรือว่าอาจจะโดนจับโดนอะไรได้ดังนั้นก็คนที่มีแนวโน้ม เจ้าชะตาที่มี5ดาบนะครับก็ให้ระวังในการถูกล่อลวงหรือว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่ถูกต้องแล้วเราไปถลำลึกที่จะทำลงไปก็ให้ถอนตัวออกซะเนิ่นๆนะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์ของไพ่5ดาบนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับจะเข้าใจในเรื่องของคอนเซปต์ของไพ่มากขึ้นยังไงก็ฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก Subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ